ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เบญจวรรณสมศักดิ์จากคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์สิริการยิ้มประหยัดค่ะ
เราสองคนจะนำท่านมารู้จักกับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์กันค่ะ ว่าจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งเพิ่งมีการปรับตัวและเปลี่ยนแปลง จะมีบทบาทภารกิจหน้าที่ในการดำเนินงานอย่างไรต่อไปในอนาคตค่ะ
ณที่เรายืนอยู่ตรงนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ได้ก้าวข้ามผ่านวันเวลาอย่างไรนั้นเราไปชมภาพกันเลยค่ะ
จากโรงเรียนฝึกหัดครูประกาศนียบัตรจังหวัดอุตรดิตถ์ในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เปลี่ยนผ่านมาเป็น โรงเรียนฝึกหัดครูอุตรดิตถ์ในอีก สิบสอง ปีถัดมา จนก้าวหน้ายกฐานะเป็นวิทยาลัยครูอุตรดิตถ์ในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จึงเริ่มเปิดสอนถึงระดับปริญญาตรีในสาขาครุศาสตร์บัณฑิต และเพิ่มสาขาอื่นในปีถัดๆมาตามลำดับ จนกระทั่งถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานชื่อ สถาบันราชภัฏแทนวิทยาลัยครู จึงได้ขยายการศึกษาออกไปอีกในหลายสาขาวิชา ทั้งในระดับปริญญาตรีและโท ในที่ตั้งปัจจุบัน และศูนย์การศึกษาในพื้นที่รับผิดชอบ ต่อมาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้จัดตั้งหน่วยงานเพิ่มขึ้น รวมทั้งสำนักงานตรวจสอบภายใน และสำนักมาตรฐานคุณภาพการศึกษา ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าลงพระปรมาภิไธยในพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยประกาศลงในพระราชกิจจานุเบกษา สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้ สี่สิบเจ็ด มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นต้นมา สถาบันราชภัฏอุตรดิตถ์จึงก้าวสู่การเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์อย่างเต็มภาคภูมิ พร้อมๆไปกับการพัฒนาการจัดการศึกษาตามโครงการความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยนอร์ทเท็กซัส แคลิฟอร์เนียสเตท UNIVERSITY ซานเบอร์นาร์ดิโน วิทยาลัยยูซีมณฑลยูนาน สาธารณรัฐประชาชนจีน
ได้ทราบประวัติความเป็นมาของมหาวิทยาลัยกันแล้วนะคะ แต่แหมทราบไหมคะว่ามหาวิทยาลัยของเรามีคณะอะไรเปิดสอนกันบ้าง อาจารย์ตองทราบไหมคะ
ค่ะ อาจารย์เบนคะตอนนี้นะคะ นอกเหนือจากที่มหาวิทยาลัยของเราได้เปิดคณะต่างๆแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยเรากำลังโกอินเตอร์ค่ะ เพราะว่ามีนักศึกษาจากประเทศจีนนะคะ ได้กำลังเข้ามาศึกษาที่มหาวิทยาลัยของเราด้วย แล้วก็ในขณะนี้เนี่ยนะคะคณะผู้บริหารได้เซ็นสัญญาให้ความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยต่างประเทศเพิ่มเติมอีกด้วยค่ะ
Located at the center of Thailand's northern region, the Uttaradit Rajabhat University is operating under the principal goal of rural community development, communication arts, business economics. The Faculty of Agriculture and Environment offers three majors, including agriculture, food science technology, and agricultural technology. The Faculty of Science and Technology consists of nine departments: mathematics, physics, chemistry, biology, microbiology, community public health, home economics, computer science, and sporting science. The Faculty of Humanity and Social Science is divided into ten departments: music education, Thai literature, English literature, English for business, library management, information technology, arts, public administration, community development, and the Department of Law. The Faculty of Management Science includes eight departments: Communication Arts, Business Economics, Service Business, Marketing, Human Resource Management, Accounting, Computer for Business, and Management. The Faculty of Industrial Technology comprises of five departments: Industrial Arts, Construction, Electronics, Industrial Computer, and Industry Management.
The Faculty of Education, which is the longest running, currently extends its curriculum covering elementary education, mathematics, computer science, English literature, educational technology, elementary education, and organizational psychology. To fulfill its goal of serving rural communities, the Uttaradit Rajabhat University has extended its service to other provinces in its vicinity. Study centers were established in provinces, increasing its accessibility to people in rural areas. The Uttaradit Rajabhat University has served the need of higher education for local communities and is determined to uphold this principle for the benefits of the people.
อาจารย์ตองทราบไหมคะว่ามหาวิทยาลัยของเราผลิตบัณฑิตออกไปแล้วกี่รุ่นคะ
ค่ะจริงๆแล้วตองก็เพิ่งมาทำงานได้ไม่กี่ปีอะนะคะแต่เท่าที่ทราบมาเนี่ยก็มีจำนวนนักศึกษาหลายรุ่นมากเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าจำนวนนักศึกษาจะมีเท่าไหร่นั้นเราคงจะต้องไปถามท่านรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการกันค่ะ
ขออนุญาตค่ะ สวัสดีค่ะท่านรองคะในในฐานะที่ท่านรองนะคะเป็นผู้รับผิดชอบด้านวิชาการนะคะท่านรองพอจะบอกได้ไหมคะว่านักศึกษาของเราเนี่ยจบการศึกษาไปแล้วประมาณกี่ท่านคะ
ปริมาณเนี่ย ก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะฮะอาจจะ ช่วงแรกอาจจะแค่ปีละสองร้อยคนสามร้อยคนนะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าปีละประมาณพันคนนะครับเนี่ยก็เรียกว่าเป็นเรือนหมื่นเรือนแสน ออกไปพัฒนา ประเทศชาติในหลายสาขานะฮะ
แล้วเราเคยได้สำรวจไหมคะว่าบัณฑิตที่ได้จบไปแล้วเนี่ยค่ะสังคมตอบรับหรือว่ามองบัณฑิตของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็จะมีการสำรวจ นะความพึงพอใจของผู้ใช้บัณฑิต นะแล้วก็ นอกจากสำรวจความพึงพอใจแล้วเนี่ยเราก็ยังจะมีการประเมินหลักสูตรด้วยก็คือให้บัณฑิตเนี่ยเขา เนี่ยเสนอข้อคิดเห็นหรือว่า ในลักษณะที่เขามีประสบการณ์การทำงานแล้วเนี่ยเขายังขาดในเรื่องอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นความพึงพอใจเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละสาขานะที่มี ศักยภาพในการพัฒนาเนี่ยอาจจะแตกต่างกันไป
เราได้แอบไปสอบถามความคิดเห็นของประชาชนบางส่วนนะคะที่มีต่อนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ของเรา เราไปฟังกันดีกว่าค่ะว่าเขามีความคิดเห็นในเรื่องนี้อย่างไรกันบ้างค่ะ
เขามาเรียนมั่งไม่มาเรียนมั่งบางทีอยู่ปีสี่แล้วภาษาอังกฤษ เหมือน ไม่ค่อยได้อะว่า
ตัวแบบมีระเบียบหน่อยนุ่งยาวๆหน่อยเพราะเห็นบางคนโอ้สั้นนะรองเท้านี่โอ้สารพัดแฟชั่น
ไม่เรียนหนังสือให้ตั้งใจเรียนหน่อยเถอะ
เด็กบ้านเรายังมองแคบไปนิดนึงอาจจะเป็นด้วยความจำเพาะของบ้านเมืองเราน่าจะเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ความห่างไกลจาก ตัวเมืองใหญ่แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าน้องๆมาจากต่างที่อาจจะมาจากต่างจังหวัดเยอะนิดนึงมาจากอำเภอหรือต่างจังหวัดที่ไกลเพราะนั้นในเรื่องของสายวิชาการเราบอกไว้ว่า ถ้าพูดถึงในเรื่องของตัวเด็กแล้วยังไม่ไม่ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าถ้าพูดถึงบุคลากรในลักษณะของผู้สอนเนี่ย อันนั้นถือว่ามีคุณภาพแต่เพียงแต่ว่าเด็กเราจะรับได้เท่าไหร่เท่านั้นเองค่ะมหาลัยไม่ใช่มีอุตรดิตถ์ที่เดียวแล้วปีหนึ่งที่จบปีนี้สต็อกปีเก่าแล้วปีใหม่ที่กำลังจะตามมาน่ะอันนี้เป็นเรื่องการแข่งขันที่สูงเพราะนั้นอยากให้มองธุรกิจในท้องถิ่นน่ะที่มีตัวไหนที่จะพอเซิร์ฟหรือ support ได้
ได้ทราบความคิดเห็นของผู้คนในสังคมกันแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ตองคะ
อึ้งไปเลยค่ะแหมสังคมคาดหวังคุณภาพของเราขนาดนี้แล้วนะคะ มหาวิทยาลัยของเราก็จะต้องมีการบริหารจัดการที่ดีสิคะจึงจะสร้างความพึงพอใจให้กับทุกฝ่ายได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปฟังในเรื่องของการบริหารจัดการที่ดีกับผู้บริหารสูงสุดของเราท่านอธิการบดีนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์สิทธิชัยหานสมบัติกันเลยค่ะ
ท่านอธิการคะเราได้แอบไปฟังความคิดเห็นของประชาชนที่มีต่อมุมมองนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ของเราท่านอธิการมีความคิดเห็นในเรื่องนี้อย่างไรบ้างคะ
สำหรับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ได้ มีการศึกษาวิจัยแล้วก็รวบรวม คุณลักษณะบัณฑิตที่สำคัญแล้วก็มาสรุปกำหนดเป็นเป้าหมายการผลิตบัณฑิตของมหาวิทยาลัยสี่ด้าน ก็คือด้านความเป็นเลิศด้าน ร่างกาย ด้านจิตใจ ด้าน ความรู้แล้วก็ความรู้ทางวิชาการแล้วก็ในด้านของทักษะปฏิบัติ ครับ
เราไปดูคุณลักษณะเฉพาะของบัณฑิตมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะไปชมกันเลยค่ะ
คุณลักษณะเฉพาะของบัณฑิตราชภัฏอุตรดิตถ์ในสี่มิติ ประกอบด้วย ด้านร่างกาย ต้องมีสุขภาพสมรรถภาพและพัฒนาการด้านร่างกายแข็งแรง ด้านจิตใจ ต้องรู้จักเข้าใจความรู้สึกของตนเองและของผู้อื่น ก้าวทันสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมต่างๆรอบตัว ด้านความรู้ ต้องสามารถรู้ลึกในแก่นสาระของวิชา รู้รอบตัวและคาดการณ์เกี่ยวกับอนาคตได้ ด้านความสามารถ ต้องมีทักษะด้านการคิด การสื่อสารภาษาต่างประเทศ การใช้เทคโนโลยีการสารสนเทศ การปรับตัวทางสังคม มีทักษะทางอาชีพ ทางสุนทรียะและการจัดการที่ดี นอกจากนี้ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ยังกำหนดยุทธศาสตร์ โดยมีปรัชญาให้เป็นสถาบันเพื่อการศึกษาและพัฒนาท้องถิ่น ที่เสริมสร้างพลังปัญญาของแผ่นดิน ฟื้นฟูพลังการเรียนรู้ เชิดชูภูมิปัญญาท้องถิ่น และสร้างสรรค์ศิลปวิทยา โดยมีวิสัยทัศน์ที่จะเป็นมหาวิทยาลัยขนาดกลาง ที่มุ่งพัฒนาทางด้านสังคมศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี โดยมีการวิจัยควบคู่ไปกับการเรียนการสอน เพื่อใช้องค์ความรู้ที่ได้นำมาพัฒนาอย่างกลมกลืนกับท้องถิ่น มหาวิทยาลัยจึงกำหนดพันธกิจ โดยการสอน วิจัย ให้บริการทางวิชาการแก่สังคม ส่งเสริมวิชาชีพชั้นสูง สืบสานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ปรับปรุงถ่ายทอดพัฒนาเทคโนโลยี ให้ส่วนร่วมในการจัดการ บำรุงรักษาทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ผลิตและส่งเสริมวิทยาฐานะครู รวมทั้งทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เพื่อความเจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคงและยั่งยืนของปวงชน รวมทั้งมีจุดหมายที่จะเป็นมหาวิทยาลัยคุณภาพ ที่มีความสำคัญต่อการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้น จนเป็นที่ยอมรับจากประชาชนและองค์กรท้องถิ่นต่างๆ จากที่กล่าวมา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์จึงได้กำหนดวัตถุประสงค์ ยุทธศาสตร์ กลยุทธ์ เพื่อที่จะพัฒนามหาวิทยาลัยให้บรรลุตามเป้าหมายที่วางไว้ ดังนี้ จัดทำนโยบายและแผนอุดมศึกษา เพื่อปรับปรุงและพัฒนาระบบการบริหาร วิชาการ กิจการนักศึกษา งบประมาณ ให้เอื้อต่อการเปลี่ยนแปลง และดำเนินภารกิจอย่างมีคุณภาพ เพื่อตอบสนองความต้องการของสังคม จัดการศึกษาให้เชื่อมโยงกับการศึกษานอกระบบและตามอัธยาศัย โดยให้โอกาสบุคคลในท้องถิ่นเข้าศึกษาไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบ ให้สามารถสำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรภายในเวลาที่กำหนด และผลิตนักเรียนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานที่มีคุณภาพและคุณธรรม โดยมีโรงเรียนสาธิตเป็นแบบอย่างชั้นนำ ส่งเสริมการผลิตผลงานวิจัย เอกสาร ตำรา บทความทางวิชาการของคณาจารย์ นักศึกษา เพื่อให้ท้องถิ่นและประเทศมีศักยภาพในการแข่งขันเพิ่มขึ้น จัดให้มีระบบประกันคุณภาพการศึกษา ให้บริการทางวิชาการแก่สังคม ส่งเสริมและอนุรักษ์ศาสนาศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญาไทยและสิ่งแวดล้อม ตลอดจนเผยแพร่นวัตกรรมและเทคโนโลยีที่เหมาะสมต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในท้องถิ่น ยกระดับมาตรฐานของมหาวิทยาลัย โดยการเพิ่มคุณภาพของบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถ มีทักษะและเจตคติที่สอดคล้องกับการพัฒนาการศึกษา
เป็นยังไงบ้างคะกับการดำเนินงานที่ผ่านมาของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ของเรา
โอ้อาจารย์เบนคะฟังดูแล้วน่าปวดหัวมากเลยค่ะอาจารย์เบนนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงานนะคะ
ก็คงจะต้องเหนื่อยกันหน่อยนะคะ เพราะว่าในเมื่อเราทุกคนเลือกที่จะเดินเส้นทางสายนี้แล้ว เส้นทางที่จะสร้างคนคุณภาพให้กับสังคมและประเทศชาติ แน่นอนค่ะอาจารย์ตองคงจะต้องเหนื่อยกันน่าดูเลยละค่ะ
อาจารย์เบนคะแล้วอย่างนี้เนี่ยเราจะทำให้บรรลุได้ยังไงกันคะ
งั้นคงต้องไปฟังกัปตันของเรานะคะ ที่จะนำพานาวาลำนี้ไปสู่ฝั่งฝันกันค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ได้กำหนดยุทธศาสตร์หลักในการพัฒนามหาวิทยาลัยไว้สามยุทธศาสตร์ด้วยกันนะครับ ยุทธศาสตร์แรกก็เราเรียกว่ายุทธศาสตร์สี่สอดคล้อง ซึ่งหมายถึงความสอดคล้องประสานกันระหว่างยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยที่จะต้องสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของชาติของกระทรวงศึกษาธิการของจังหวัดและของพื้นที่นะครับยุทธศาสตร์ที่สองคือยุทธศาสตร์ความเป็นเลิศ ซึ่งมหาวิทยาลัยกำหนดเพื่อให้การผลิตและการทำงานทั้งหลายของมหาวิทยาลัยเนี่ยประสบความสำเร็จในระดับที่เรียกว่าความเป็นเลิศ โดยเฉพาะเรื่องความเป็นเลิศของนักศึกษาหรือบัณฑิตของมหาวิทยาลัย ซึ่งประกอบด้วยความเป็นเลิศในด้านวิชาการ ความเป็นเลิศในด้านทักษะวิชาชีพ และก็ความเป็นเลิศในเรื่องของสุขภาพอนามัย นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ ความเป็นเลิศในด้านของคุณลักษณะความเป็นคนดี ซึ่งมหาวิทยาลัยก็เน้นนะครับที่จะให้มีความเป็นเลิศทั้งสี่ด้าน ส่วนยุทธศาสตร์ที่สามนั้นมหาวิทยาลัยได้กำหนดยุทธศาสตร์ว่าเป็นยุทธศาสตร์ความเสมอภาคและทั่วถึง อันนี้หมายถึงว่ามหาวิทยาลัยนั้นจะเปิดโอกาสในการจัดการศึกษาเนี่ยเพื่อให้บุคคลในท้องถิ่นได้มีโอกาสเข้าถึงแหล่งความรู้อย่างทั่วถึงและเสมอภาค นอกจากนี้ยังรวมไปถึงการ บริหารงานบุคคลในมหาวิทยาลัยที่จะต้องพยายามทำให้ ความแตกต่างระหว่างข้าราชการกับอาจารย์หรือบุคลากรที่เป็นบุคลากรตามสัญญาเนี่ยได้มีความเสมอภาคทางโอกาส อย่างเท่าเทียมกัน
อธิการคะแล้วนโยบายเหล่านี้เราจะให้ใครเป็นผู้ดำเนินการคะ
ภายใต้ระบบนี้เนี่ย ส่วนราชการก็ต้องมีข้อเสนอว่าในรอบปีเนี่ยเขาจะต้องทำงานอะไรบ้าง จะส่งมอบผลผลิตอะไรให้กับมหาวิทยาลัยบ้าง เราก็จะมีการกำหนดสิ่งเหล่านี้ไว้ชัดเจน แล้วพอสิ้นปีหรือสิ้นเทอมเนี่ย ส่วนราชการก็ต้องรายงานขึ้นมาว่า ได้ทำงานตามข้อเสนอนั้นบรรลุผลไปเท่าไหร่แล้ว นะมหาวิทยาลัยก็จะมีคนติดตามประเมิน นะสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้การทำงานของเราเนี่ยมีเป้าหมายที่ชัดเจน
เมื่อประกันคุณภาพแล้วก็จะทำให้ ทั้งนักศึกษาเองทั้งผู้ปกครองและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย แล้วก็สังคม ให้การยอมรับกับสถาบันการศึกษาด้วย ว่าสถาบันการศึกษาหรือมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์เราเนี่ย มีคุณภาพได้มาตรฐานตามเกณฑ์ที่กำหนด นะครับทีนี้ ในมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์เราเนี่ย ก็สร้างเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพของเราขึ้นมา ที่เรียกว่า มาตรฐานคุณภาพ การจัดการศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ หรือเรียกย่อๆว่า ยู อาร์ ยู คิว เอ เจ็ดสิบ Standard and Index ซึ่งแบ่งออกเป็นสามระดับ ระดับหลักสูตร สาขาวิชา ระดับโปรแกรมวิชา ระดับคณะวิชา ซึ่งแต่ละส่วนรับผิดชอบมาตรฐานและตัวชี้วัดที่แตกต่างกันตามกำลังและศักยภาพของบุคลากรในหน่วยงานต่างๆ ส่วนใหญ่ก็วัดความพึงพอใจของผู้รับการบริการนะครับในขณะนี้เป็น ระบบกลไกอย่างนี้ แล้วก็มีผลการประเมิน ภายในเพื่อนำมาใช้ในการ ปรับปรุงแก้ไข คุณภาพของเราให้ดียิ่งขึ้นนะครับ
จากการที่หน่วยงานทุกระดับในมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์มีคณะกรรมการที่รับผิดชอบการดำเนินงานด้านการประกันคุณภาพภายในหน่วยงานเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าการจัดการศึกษาในระดับต่างๆเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและได้มาตรฐานค่ะ
เพื่อให้สอดคล้องกับพระราชบัญญัติพุทธศักราช สองพั ห้าร้อยสี่สิบสอง ค่ะ
อันจะเป็นการยกระดับคุณภาพการศึกษาของมหาวิทยาลัยให้สูงขึ้นได้มาตรฐานตามลำดับด้วยความร่วมมือร่วมใจของทุกหน่วยงานในมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ได้ก้าวไปสู่เป้าหมายและเป็นมหาวิทยาลัยแห่งคุณภาพในระดับชาติต่อไปค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ